ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ ผมก็เชื่อว่าวันนี้เนี่ยทุกท่านจะมีส่วนร่วมในการเห็นกระบวนการที่เป็นมืออาชีพของเรา ซึ่งนำมาสู่มาตรฐาน ซึ่งท่านก็จะมีเรื่องเล่าไปเล่าให้กับผู้มุ่งหวังของท่านต่อไปนะครับ vision ของบริษัทของเราตอนนี้นะครับ เป็นบริษัท ของคนไทยนะครับที่มุ่งสู่ความเป็นเลิศในอุตสาหกรรมขายตรง เพื่อตอบสนองความสำเร็จของผู้ร่วมธุรกิจ และสร้างโอกาสทางอาชีพสู่สังคมด้วยนวัตกรรม ทางการตลาดแนวใหม่ในระดับสากลนะครับ อันนี้เป็น vision ล่าสุดของบริษัทนะครับ ที่เราเปลี่ยนเมื่อ ช่วง 2 เดือนที่ผ่านมานี้เอง มูลค่าที่มากกว่าคืออะไรบ้างฮะ วันนี้เองครับมูลค่าเนี่ยมีมากมายหลากหลายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมูลค่าของสินค้านะครับ มูลค่าของราคาของสินค้า หรือว่ามูลค่าที่ให้ความสะดวกสบายให้กับคนที่เข้ามาร่วมธุรกิจของ JNC หรือว่ามูลค่าที่ที่อื่นไม่มีนะครับ อย่าง JNC เนี่ยเรามีสิ่งที่เรียกว่าเครื่องมือทางการตลาดที่ขายตรงอื่นไม่มีเยอะมากๆ อย่างวันนี้เองเชื่อเลยครับ JCM Shop เนี่ย เราเคยคิดไหมฮะว่าขายตรงจะมีรถเคลื่อนที่แบบนี้ ไม่เคยใช่ไหมฮะ หรือว่าแม้แต่ทั้งแฟรนไชส์เนี่ยที่สร้างโอกาสให้คนที่มีร้านค้าอยู่แล้ว หรือว่ามีบ้านอยู่แล้วเนี่ยเอาระบบของบริษัทเครือข่ายเนี่ยไปต่อยอดเนี่ยก็ไม่มีเช่นกันนะครับ หรือแม้กระทั่งภาพ JC Mall ที่เกิดขึ้นแล้วในวันนี้เนี่ยที่อื่นก็ไม่ทำเช่นกัน หรือแม้แต่กระทั่งวันนี้ที่ทุกท่านนั่งอยู่ในคลังสินค้า หรือว่าโรงงานผลิตสินค้าของตัวเองของบริษัทเนี่ยมีไหมฮะ ก็ไม่มีเช่นกัน เพราะปกติเนี่ยเครือข่ายที่เป็นเจ้าของบริษัทเนี่ยเขาจะใช้ outsource ทั้งหมดคำว่า outsource ก็คืออะไรครับ ก็คือการที่บริษัทเนี่ย ไปว่าจ้างไปสร้าง contract ให้กับคนที่ว่าจ้างเนี่ยผลิตสินค้าผลิตบริการขึ้นมาให้บริษัทบริษัทหนึ่งแล้วก็ขายต่อให้กับคนที่เข้ามาร่วมธุรกิจนะครับ แต่วันนี้ JNC เนี่ยเราทำตั้งแต่ value chain เลยทีเดียว value chain ที่ดีก็คือการสร้างโอกาสทางธุรกิจ ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำนะครับ ตั้งแต่การหาสินค้าเข้ามาจากซัพพลายเออร์ การคัดเลือกสินค้า consignment การผลิตสินค้า core product ก็คือหยงเหอของเราเองนะครับ เรามีการ QC อย่างต่อเนื่อง การทำ R&D การทำ GMP นะครับ GMP ก็คือ Good Manufacturing Process นะครับ Product ก็คือการที่มีมาตรฐานทำให้สินค้าเนี่ยส่งออกไปได้ในทั่ว AEC เลย ซึ่งเราได้รับมาอย่างต่อเนื่องหลายปีแล้วเช่นกันนะฮะพอถึงกลางน้ำนะครับ ส่งสินค้ามีรถเข้ามารับ เดี๋ยวนี้จะมีกระบวนการแบบนี้ให้เห็นของจริงเลยตั้งแต่ของเข้ามาในคลังเนี่ยตั้งแต่รถที่วิ่งเข้ามา ที่ dock ของเราที่คลัง warehouse เนี่ย เจ้าหน้าที่จะทำยังไงกับของสิ่งนั้น แล้วมันจะเข้าไปกระบวนการในการรับเข้าสินค้าตรวจสอบสินค้า การ picking การวาง routing ยังไงบ้างนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมา10 15 ครั้งเนี่ยผมเชื่อว่าหลายท่านในที่นี้ได้เข้า Digital Course มากกว่า 2 ครั้งขึ้นไปถูกไหมฮะเงื่อนไข ที่ผ่านมาเราจะได้เรียนเรื่องของการสั่งสินค้าว่ามันสั่งยังไง มันคีย์ยังไง แต่วันนี้ครับหลังจากที่ท่านได้เรียนรู้เรื่องการสั่งไปแล้วเนี่ยท่านก็จะเห็นว่า เพียงปลายนิ้วสัมผัสของที่ทุกท่านคลิกเข้าไปเนี่ย กระบวนการด้านหลังบ้านของเราเนี่ยเราทำยังไงให้สินค้าที่ท่านคลิกเนี่ยมันไปส่งถึงมือลูกค้าของท่าน หรือว่าส่งไปถึงบ้านของท่านนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมเชื่อว่าจุดประสงค์หลักเนี่ยก็คือท่านเรียนรู้เรื่องของหน้าบ้านไปแล้ว วันนี้เราจะเรียนรู้เรื่องของหลังบ้าน นะครับ เพราะฉะนั้นหน้าบ้านหลังบ้านรวมกันท่านก็จะเข้าใจเรื่องของ supply chain หรือว่า value chain แบบที่มันสัมผัสได้จริง แล้วผมก็เชื่อว่าขายตรงที่อื่นเนี่ยไม่ได้มีกระบวนการแบบนี้ที่สอนหรือว่าเพิ่มทักษะการเป็นผู้ประกอบการให้กับทุกท่านนะครับ นอกจาก value chain ที่เราได้สร้างสรรค์อย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้เองเราได้เห็นโอกาสในการเติบโตไปต่างประเทศนะครับ อย่าง CLMV เนี่ยย่อมาจาก Cambodian ลาว เวียดนาม แล้วก็เมียนมา โดยที่ทุกวันนี้เนี่ย J&C ของเรา ได้ขยายธุรกิจไป CLMV เรียบร้อยแล้ว เพียงแค่ประเทศไทยประเทศเดียวนะครับ มีประชากรเนี่ยรวมกัน 65 ล้านคน แต่เมื่อรวมกับประชากรของ CLMV แล้วมันอยู่ที่ 165 ล้านคน เท่ากับ 2 เท่ารวมกันเลยทีเดียว หมายความว่าคลังที่ท่านนั่งอยู่ที่นี้เนี่ยเป็นจุดกระจายสินค้า ต่อไปเมื่อ ช็อปของ J&C เราครอบคลุม CLMV แล้ว สินค้าทุกที่ที่อยู่ที่ช็อปของเราก็จะกระจายไปสู่ในแต่ละประเทศได้ต่อไปนะครับ รวมกันในวันนี้ เราก็มีpartner ที่เข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของคลังของเรานะฮะอย่างล่าสุดเนี่ยเรามีการดีลกับ SCG Logistics ซึ่งเป็นบริษัท เรียกว่าระดับใหญ่ที่เชี่ยวชาญเรื่องโลจิสติกในการทำให้คลังของเราเนี่ยทุกท่านจะเห็นว่าถึงแม้ของเราเนี่ยจริงๆมี 30,000 กว่ารายการ แต่ว่าเราไม่ได้มีสินค้าทั้งหมดที่สต็อกอยู่ที่คลังของเรา สินค้าบางส่วนของเราเนี่ยอยู่ที่partner เพื่อคอยบริหารร่วมกันรวมถึงทางบิ๊กซีด้วยนะครับที่จะเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคที่เราเนี่ยไม่ต้องคอยสต็อกสินค้าทั้งหมด แต่เราใช้partner คือ Big C เนี่ยในการกระจายของจากไฮเปอร์มาร์เก็ตของเขาไปสู่ JC Shop อีกทีหนึ่งซึ่งหมายความว่าเรามีต้นทุนที่ถูกกว่า แล้วก็แข่งขันได้ดีกว่าขายตรงที่อื่น นะครับ CLMV ที่เกิดขึ้นแล้วบวกกับมูลค่าที่มัน มากมายหลากหลายนะครับ วันนี้เองก็เป็นข่าวดีที่ท่านประธานของเราเนี่ยล่าสุดก็ได้รับรางวัลขึ้นมาเรียกว่า Asian Pacific Entrepreneurship Award ประจำปี 2017 นะครับ รางวัลนี้เนี่ยเป็นรางวัลสำหรับนักธุรกิจที่ส่งเสริม ตลาดในประเทศไทยเนี่ยให้ออกไปสู่เอเชียหรือว่าในโลกกว้างนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นข่าวดีเพราะว่า เป็นบริษัทขายตรงที่เดียวที่ได้รับรางวัลแห่งนี้ในเรื่องของนวัตกรรมนะครับ ก็เป็น JNC ที่เดียว ซึ่งในปีต่อๆไปเนี่ยเขาก็จะหมุน หรือว่าจะจัดรายการที่ให้รางวัลแบบนี้ให้ในแต่ละประเทศเลยว่าจะเป็นดูไบที่อเมริกาหรือว่าที่ยุโรปนะครับ แต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เขาให้ที่ประเทศไทย แล้วก็ประธานได้รางวัลแห่งนี้เป็นรางวัลที่น่าภูมิใจมาก หลังจากนี้นะฮะในปีหน้าเองนะครับเราก็จะมีแอปที่ launch ขึ้นมาใหม่อีกตัวหนึ่งเรียกว่า JCM Commerce เวอร์ชันที่2นะครับเวอร์ชันแรกเนี่ยเป็นยังไงผมคิดว่าทุกท่านก็จะได้เรียนรู้กันอยู่แล้วในโอกาสต่างๆ แต่ว่าตัวที่ 2 นี้ครับจะมีฟังก์ชันในการไลฟ์ ซึ่งเหมือนกับที่ทุกท่านเนี่ยกำลังไลฟ์อยู่นะครับก็คือการที่ การพูดหรือว่าการอัดวิดีโอผ่านมือถือแล้ววิดีโอนี้นะครับมันจะไปโชว์ผ่าน Facebook ให้กับกลุ่มคนของที่เป็นเพื่อนที่ท่านรู้จัก หรือว่าคนที่ท่านไม่รู้จักแต่เราจะมีเหมือนกระบวนการที่ทำให้วิดีโอเนี้ยที่ท่านไลฟ์เนี่ยผ่านแอป M-Commerce เนี่ยไปสู่สังคมใหม่ๆ เหล่านั้นทำให้โอกาสในการที่ท่านจะมีผู้มุ่งหวังรายใหม่เนี่ยก็จะเพิ่มมากขึ้นได้นะครับ รวมถึงฟังก์ชันของ Google Map หรือว่าการซื้อการขายการเช็คอิน รวมถึงฟังก์ชันการต่อสายงานในข้างที่อ่อนด้วย ซึ่งผมเชื่อว่าฟังก์ชันเหล่านี้จะทำให้ทุกท่านเนี่ยทำงานได้อย่างง่ายยิ่งขึ้น โดยที่ปกติเนี่ยเครือข่ายที่อื่นเขาก็ไม่ทำเช่นกัน แต่เราเนี่ยนอกจากทำเรื่องของ supply chain ในเรื่องของ value chain แล้วเรายังทำ R&D ในเรื่องของเทคโนโลยีอย่างต่อเนื่อง อันนี้ฮะคือภาพโดยรวมของ supply chain นะครับ เดี๋ยวจะมีวิทยากรเนี่ยมาต่อยอดในเรื่องของ supply chain นี้นะฮะผมขอพูด supply chain คร่าวๆนะครับ supply chain นี่คือการที่บริษัทเนี่ยนะครับมีสินค้า ส่งเข้ามายังบริษัทนะฮะอย่างวันนี้เนี่ยเรามีคลังสินค้านะครับ เรามีกระบวนการจัดซื้อแผนกจัดซื้อเราก็หาซัพพลายเออร์เข้ามานะครับส่งมาที่คลังของเราพอจัดส่งมาที่คลังของเราเนี่ยเราก็มีกระบวนการว่าสินค้าที่ส่งมาเนี่ยมันเป็นตามกำหนดไหมในเรื่องของสเปคในเรื่องของวันหมดอายุนะครับในเรื่องของสีหรือว่า จำนวนเนี่ยมัน ส่งมาถูกหรือเปล่า เราก็จะมีการเก็บนะฮะแล้วก็จะมีแผนกเรียกว่า inventory control ในการ forecast ยอดด้วย forecast ยอดก็คือไม่ใช่ว่าเราสั่งสินค้ามาใน 1 เดือนสั่งเรื่อยๆ แต่ก่อนที่จะสั่งเนี่ยเราจะมีแผนกในการดูว่าของที่จะสั่งเนี่ยพอสั่งเสร็จแล้วมันจะไปถูกส่งไปที่ไหน เราจะสังเกตว่าในแต่ละช็อปเนี่ยในของ JC เนี่ยสินค้าบางที่เนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับ อย่างในอีสานก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่มีมากกว่าของภาคใต้ ของภาคกลางก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่มีมากกว่าของภาคเหนือนะฮะเราจะมีคอมพิวเตอร์ในการประมวลผลทุกวันว่าแต่ละวันเนี่ย สมาชิกของเราเนี่ยมีคนซื้อสินค้ากลุ่มไหนมากพิเศษ หรือว่าช่วงไหนที่มันมากนะครับ เราก็จะมีการประมวลผล forecast planning แล้วก็สั่งจาก supplier supplier ก็ส่งมาที่คลัง แล้วคลังเนี่ยก็จะจัดส่งไปตามที่ routing นั้นๆ ที่ได้วางแผนไว้แบบนี้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของกระบวนการคร่าวๆที่ผมเรียนให้ทุกท่านทราบนะครับ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยมาทำการเวิร์กช็อปเข้าฐานตอนช่วงบ่ายต่อไปนะฮะ ก็ทั้งหมดนี้ครับจะเป็นการ brief ตอนช่วงเช้านะครับสำหรับเมื่อกี้นี้เองนะฮะที่ได้มีโอกาสไปดูการผลิตยงเหิงเนี่ยนะฮะการบรรจุนะครับ ท่านมีคำถามอะไรไหมฮะ คือโรงงานของเราเนี่ยตาม GMP เป็นหลัก แล้วก็ตาม ISO ด้วยนะครับ ซึ่งจะมีกระบวนการตั้งแต่นำเข้าของมาการเปลี่ยนแปลงวัตถุดิบมาเป็นสินค้า แล้วก็การส่งมอบให้ผู้บริโภค ซึ่งในแต่ละขั้นตอนนี้เราจะมีกระบวนการอย่างเช่น เขาก็จะดูว่าจำนวนคนที่เรามีในโรงงานเนี่ยมีอยู่เท่าไหร่ บวกกับถังบ่มมีเท่าไหร่ เครื่องจักรมีอยู่เท่าไหร่ แล้วเขาจะคำนวณว่าในแต่ละเดือนแต่ละวันเนี่ย ไม่ควรที่จะผลิตเกินเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะมีเรื่องแบบนี้คอย strict อยู่เพื่อควบคุมคุณภาพให้สินค้าของเราเนี่ยมันคงที่นะฮะเพราะฉะนั้นเมื่อกี้คำตอบเนี่ยก็คือ maximum แล้วคืออยู่ที่แจ้งไปสักครู่นี้นะครับ
เป้าหมายของคลังสินค้าในอนาคตนะคะ แล้วก็เรากำลังดำเนินงานอยู่ณปัจจุบันก็คือมีระบบโลจิสติกที่มีมาตรฐาน ในอนาคตเวลาท่านสั่ง Delivery เนี่ย ปัจจุบันท่านจะเห็นมี 4 step รับเรื่อง
จัดสินค้านะครับ
อ่าฮะ
จัดส่งนะครับแล้วก็ส่งมอบนะครับ
ค่ะ ค่ะท่านก็จะเห็นแค่ 4 step แต่ในอนาคตเนี่ยท่านจะเห็นสามารถตรวจสอบได้เหมือนกับ Lazada ค่ะ ท่านอาจจะเห็นลายเซ็นของผู้รับสินค้าและเห็นสถานะขนส่งสินค้าของท่านว่าตอนนี้ไปอยู่ที่ DC ไหน แล้วขนส่งกำลังดำเนินการถึง process ไหนแล้วนะคะ เพราะเป้าหมายที่ 2 ก็คือพัฒนาขั้นตอนการจัดการ supply chain ให้เป็นอันดับต้นๆนะคะของเมืองไทยแข่งขันได้
กำหนดการชำระของบัตรเครดิตนะคะ บัตรเครดิตจะตัดรอบวันที่ 25 ชนวันที่ 26 นะคะ แล้วก็จ่ายชำระภายในวันที่ 9 ของเดือนถัดไปค่ะ เช่นวันที่ 25 พฤศจิกาจะถึงวันที่ 26 ธันวาค่ะ แล้วก็ไปจ่ายชำระวันที่ 9 มกรานะคะ อันนี้หนูแนะนำเป็นทริคเล็กๆว่า แนะนำให้รูดหลังวันที่ 26 27 28 29 เงี้ยค่ะ เพราะว่ามันจะเป็นอีกรอบบิลหนึ่งเลย เช่นรูดวันที่ 26 27 28 พฤศจิกาใช่ปะคะ มันจะไปตัดยอดเดือนมกราแล้วก็จ่ายชำระอีกทีคือวันที่ 9 กุมภาเลยค่ะ มันจะมีระยะเวลาในการเว้นนานหน่อยเนี่ยค่ะ ถึงไปจ่ายชำระ เป็นทริคเล็กๆนะคะ รูดหลังวันที่ 26 26 27 28 เนี่ยค่ะ เพราะว่าถ้ารูดวันที่ 23 24 25 เดี๋ยวแป๊บเดียวมันตัดรอบก็ต้องจ่ายชำระแล้วอะค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ อ้อยจะ นำพาทุกท่านนะคะ เข้าสู่ระบบ e-wallet เราจะเริ่มตั้งแต่ฟังก์ชันแรกเลยนะคะ ก็คือการรับสมัครสมาชิก ใครที่มี e-wallet แล้วยังไม่เคยรับสมัครสมาชิกใน e-wallet บ้างคะ ง่ายมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราลอง วันนี้ลองนะ ขอให้ทุกท่านลองเข้าไปก่อนค่ะ แต่ไม่ต้องสมัครจริงก็ได้ ลองคีย์ไปก่อนนะคะ หรือว่าถ้าใครมีอยู่ในมือไหม ใครมี ผู้นำที่สมัครวันนี้อยู่ในมือมีไหมคะ ทีนี้การรับสมัครสมาชิกเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะ เราจะเริ่มเรียนตั้งแต่ ฟังก์ชันแรกเลยนะคะ คือในส่วนของสมาชิกนะคะ สมาชิกเนี่ยเขาจะมีอยู่2ส่วนก็คือสมัครสมาชิกแล้วก็เพิ่มศูนย์ธุรกิจ สองช่องนี้ใครที่ไม่เคยทำอันไหนบ้างคะ อันแรก สมัครสมาชิกมีละ เพิ่มศูนย์มีไหมคะ เพิ่มศูนย์มีใครยังไม่เคยบ้างไหมคะ หลายท่านเลย โอเคนะคะสมัครสมาชิกค่ะ เดี๋ยวเราจะสลับกันนะคะ ดู PowerPoint ไปด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะคีย์ไปไม่ถึงนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะให้น้องคีย์จริงๆเลยนะคะหนูเลือกสาขาค่ะ เข้าไปที่ฟังก์ชันนั้นก่อนค่ะ โอเค เลือกนะคะในส่วนของตรงนี้นะคะ เราก็จะมีนะคะ คีย์ข้อมูลด้วยตนเองนะคะ รับชุดสมัครที่สาขากับคีย์ข้อมูลเองนะคะ ให้จัดส่งใบสมัครนะคะ แล้วก็อ่านโดยสมาร์ทการ์ดนะคะ สมาร์ทการ์ดมีนะคะ เป็นรูปร่างแบบนี้ค่ะ ท่านไม่ต้องคีย์เลยนะคะ ซื้อที่ฝ่ายคอมมิชชั่นได้นะคะ นะคะ อันนี้ท่านไม่ต้องคีย์เลยเพียงแค่เสียบ บัตรประชาชนนะคะ ก็ไม่ต้องมานั่งพิมพ์หนูเลือกคีย์ข้อมูลด้วยตนเองค่ะ อันนี้ค่ะ ถ้าพี่มีสมาร์ทการ์ดใช่ไหมคะ พี่ก็เข้าอันนั้นเลยนะคะ ก็อ่านได้ทันที
มีความรู้สึกว่าเอ๊ะค่าสินค้าเราเท่านี้เองค่าขนส่งมันแพงอ่ะ เราไม่อยากจ่ายแต่ว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนมันจะยืนยันไปก่อนใช่ไหมครับแต่เดี๋ยวนี้ ระบบจะแจ้งเตือนมาก่อนครับว่า คุณสั่งซื้อสินค้าในครั้งนี้144 บาทมีค่าจัดส่งอยู่ที่100 บาท
หรือว่าของทาง Big C เองด้วย เพราะฉะนั้นสินค้าหลักๆเนี่ยที่มีการส่งบ่อยๆเองก็จะอยู่ที่คลังกลางเพื่อให้มันรวดเร็วนะครับ
ที่สองก็คือการจ่าย
สาขา มีหมดค่ะ นี่คือเรียกว่าเขาเรียกเป็นอะไรอัตลักษณ์นะ เป็น signature เป็นสัญลักษณ์ของ JoinAndCoin นะคะ ต้องมีสัญลักษณ์นี้นะคะ ก็ดิฉันมั่นใจว่าที่นี่ใครมาก็ รวยค่ะ แล้วจินตนาการเสียงเพลงอารมณ์ความรู้สึกสร้างสรรค์ มุมมองมิติ มองภาพรวมการตระหนักรู้สัมผัส เราจะใช้สมองซีก ขวา แต่ถ้าเรื่องของการ จำนวนคำต่างๆรายละเอียดความจริงเหตุผลภาษาเขียนคิดคำนวณวิเคราะห์ เราจะใช้ข้างซ้าย โดยเฉพาะว่าวันนี้เราซ้ายเท่านี้ ขวาเท่าไหร่ เราคำนวณเท่าไหร่ เราก็จะใช้ข้าง ซ้าย หรือใครจะใช้ข้างขวานะคะ ก็แล้วแต่อารมณ์สุนทรีเสียงเพลงนะคะ ก็ดิฉันก็เสริมนิดนึงนะคะว่าในเรื่องของสมองนะคะ ก็สมองของเรานะคะ ก็มีการหลั่งสารอยู่4ตัวนะคะ โดพามีนค่ะนะคะ เป็นสารที่เรียกว่าอยากได้ ตังค์ อยากได้ตังค์นะคะ โดยส่วนใหญ่จะได้ยินคำนี้ใช่ไหมคะ นะคะ แล้วก็เซโรโทนินค่ะ สบายผ่อนคลาย ฟังเพลงเพราะๆพลิ้วๆ นั่งหลับตานะคะ ออกซิโทซินนะคะ เมื่อเรารู้สึกว่าเราต้องการความรักความอบอุ่นนะคะ แล้วก็อยากได้สารตัวนี้ นะคะ ซึ่งมีอยู่ในสมอง ตัวสุดท้ายอะค่ะ ได้ยินบ่อยๆหน่อย เอนโดฟิน ใช่ไหมคะ พูดผิดนี่ผิดกันหมดเลยนะ เรื่องของการออกกำลังกาย การมีความสุข เขาบอกว่าเนี่ยนะคะว่าเก้าอี้นุ่มๆของคุณเนี่ยไม่ใช่ทำให้เกิดเซโรโทนินนะ ไม่ได้ให้เกิดความผ่อนคลายหรือสบายนะ ถ้าเขาเป็นริดสีดวง บางทีว่าจริงนะบางทีในสิ่งที่เราเห็นนะ อุ๊ย นั่งต้องสบายแน่เลย แต่ไอ้คนนี้ ลิซี่เนาะ ไม่ได้ นั่งไม่ได้ <laughs> นะคะ เสียงของคนรัก ถ้าเราได้ยินเสียงของคนรักนี่เขาบอกว่าเป็นเรื่องของสาร เรื่องของคนรักเรื่องของความอุ่นออกซิโทซิน แต่บางครั้งเราอาจจะได้ยินเสียงคนรักเมื่อเขาจากไปอัดคลิปไว้หรือเทปไว้ เหมือนกับวันที่เพิ่ง 26 ที่ผ่านมา เรารู้สึกเศร้าใจก็เป็นได้ นะคะ ตอนนี้ออกอารมณ์เศร้านิดนึงนะคะเอนโดฟินนะคะ สารแห่งความสุขนะคะ เหมือนเมื่อสักครู่บอกว่าได้สตางค์แบงค์พัน วันนี้อาจแบงค์พันของท่านอาจจะซ้ายร้อยกว่าซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งอาจจะน้อยไปนะคะสำหรับบางท่าน บอกว่าไม่พอต้อง ซ้าย15ขวา15ถึงจะ happy อย่างนั้นหรือเปล่านะคะอาหารที่อร่อยอาจจะไม่ได้อร่อยสำหรับคนที่แพ้เช่นแพ้กุ้งอ้าวกินไปแล้วแพ้ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งในโลกล้วนอนิจจัง <laughs> เอามาปลงนะติดกันเทศนิดนึง นะคะ ก็นี่แหละค่ะทุกสิ่งทุกอย่างนี้เขาเรียกว่าสมองนะคะเป็นตัวสั่งการเราสามารถมีความสุขได้ไม่จำเป็นต้องไปสร้างสรรค์ปรุงแต่งตัวของเราเองสามารถทำให้ตัวเรามีความสุขได้นะคะ